สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่โกโก้ที่รักไดอารี่ วันนี้สิ่งที่เราจะทำก็คือการหาลาย product ลายผลิตภัณฑ์ ใน แพลตฟอร์มขายออนไลน์ทั่วไปนะ ว่า ตกลงแล้วเนี่ยผลิตภัณฑ์ที่เราจะทำออกมาเนี่ย หรือที่เราจะวางขายอ่ะ มันมี อะไรบ้าง อย่างเช่นตอนนี้ที่หาคร่าวๆก็อย่างเช่นเป็นแบบ โกโก้แมสร้อยเปอร์เซ็นต์โกโก้แมสแปดสิบเปอร์เซ็นต์โกโก้แมสสามสิบเปอร์เซ็นต์ craft ช็อกโกแลต crunch อ่า ช็อกโกแลต flake หรือประมาณนี้นะคะ แล้วเราก็ดูในเรื่องของ packaging บรรจุภัณฑ์แล้วก็ บรรจุภัณฑ์ packaging แล้วก็หน่วยแล้วก็สติกเกอร์อะไรพวกนี้นะคะ เราก็ กำลังจะ ตามหาอยู่นะคะ ว่าตกลงเราจะทำออกมาเป็นอะไรบ้าง แล้วก็ตามหาซื้อ แพ็กเกจนะคะ แล้วก็ออกแบบสติกเกอร์รวมถึงยี่ห้อแล้วก็ลวดลายต่างๆนะคะ เดี๋ยววันนี้เราก็จะทยอยหาพวกนี้กันนะคะแล้วก็จะ ได้ทำเป็นตัวเป็นเสร็จแล้วเนี่ยก็จะ มานำเสนอเพื่อนๆ ให้ได้ชมกัน แล้วก็ได้ให้ได้อุดหนุนกันนะคะ เดี๋ยวรอสัก อดใจรอสักนิดหนึ่งนะคะ เดี๋ยวขอเวลาทำหน่อยนะคะ